สวัสดีครับ สำหรับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ ที่ผมพยายามเสนอโครงการนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่มีหัวจิตหัวใจนะครับที่อยากจะช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยนะครับ จาก โรคนะครับ ไวรัสโควิด -19 นะครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับ <coughs> ผมนะครับได้รับ การติดต่อนะครับหรือทางที่ SD สแกนก็ดีนะครับคนที่มีจิตมีใจที่อยากจะร่วมนะครับ คราวนี้ประเด็นมันก็คือว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเลขก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าใครนะครับติดเชื้อหรือไม่นะครับตอนนี้ที่เดียวสยามเองก็ปิดนะครับไม่ได้เปิด ส่วนคุณสุภชัยเองนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ก็ได้รับเชื้อครับอยู่โรงพยาบาล20กว่าวันนะครับเชื้อลงปอดเป็นโควิดนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆครับตลอดระยะเวลา14วันมาเนี้ย ผมเองนะครับก็มีโอกาสสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับโดยที่ผู้ติดเชื้อเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในความเสี่ยงนะแม้ว่าผมเองเนี่ยผมก็ วันสองวันนี้ก็ไปตรวจนะครับ หาเชื้อก็ไม่พบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมีแนะนำนะครับในเรื่องการใช้ Rapid Test นะครับเบื้องต้นที่ผมทำด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับแต่ว่าก็มีการตรวจมีการทำนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีความเสี่ยง ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปดีโอสยามมาเดือนเมษาแล้วนะครับตั้งแต่ ที่ทำมาตรฐาน ISO มาก็ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมาประเมินดูแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย หลายท่านนะที่อยากส่งพระมาเนี่ยเนื่องจากหนึ่งสถานที่ก็ปิด ตัวเราเองก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ท่านก็ต้องคิดเสมอนะครับว่า คนอื่นที่นอกเหนือจากตัวท่านเนี่ยคือเป็น หรือไม่แน่ตัวเราเองเรารับเชื้อแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อความสะดวกเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เราก็อาจจะต้องงดกิจกรรมที่ต้องเจอตัวกัน นะครับกิจกรรมที่ต้องร่วมกันนะครับเพราะว่าเวลา เป็นมาทีนึงเนี่ยนะครับผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้จบที่ตัวเรามันก็ไปสู่ครอบครัวเราอีกนะครับซึ่งการ รับพระการทดสอบยิ่งการตรวจสอบเนี่ยมันต้องอยู่กับหลายคนด้วยแล้วมันก็ต้องใช้เวลา องค์หนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนึงครับ รวมถึง นะครับก็ต้องไปเจอกันอีก และรวมถึงสถานที่เนี่ยปิดอีก นะมันก็ทำไม่ได้ อุปกรณ์ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ แม้แต่ที่ผมมีเองเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการ คาลิเบตไม่ได้อยู่ในกระบวนการของมาตรฐาน ISO แม้ว่าจะเป็นเครื่องยี่ห้อเดียวกันนะตามครับที่อยู่กับผม นะครับกล้องก็เหมือนกันทั้งหมดหรือแม้แต่แม่เหล็กเนี่ยเมื่อไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในกระบวนการที่ต้องใช้ครับ มันก็เทียบเท่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับในส่วนเรื่องทำบุญนะครับต้องบอกว่า ดีที่สุดของการทำบุญก็คือทำบุญโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ นั่นคือการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับ มี เมตตานะครับมีกรุณานะครับ โดยบริบูรณ์ที่อยากจะช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ มันเกิดนะครับปัญหาที่จะมีเรื่องการติดเชื้อโควิดนะครับแล้วก็สบายใจทุกฝ่ายเนี่ย เราคิดว่าช่วงนี้อาจจะต้องปรับนะครับซึ่งการทำบุญนะครับการทำความดีไม่ต้องรอผม ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเงินที่มากถ้าเราอยากจะทำนะครับ น้อยก็ได้นะครับเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่า สิ่งที่ผู้ป่วยโรงพยาบาลคุณหมอก็ดีที่ต้องการความช่วยเหลือ แม้ฟางเส้นสุดท้ายก็มีความหมาย ผมเองเป็นเพียงแค่คนเล็กๆนะครับกลไกเล็กๆหนึ่งในสังคมเท่านั้น นะครับทุกท่านเองเนี่ย ก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักการ วันนี้เนี่ยนะครับ เราปรับเพื่อให้ทุกคนเนี่ย มีโอกาส ที่จะ ได้ร่วมทำบุญก็คือท่านดูเลยครับ หน่วยงานไหนที่ท่านติดต่อได้ สะดวก นะครับเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเรื่องโควิดเนี่ย ท่านทำบุญไปเลย นะครับจะโอนเงินทุกวันนี้มันออนไลน์มันง่ายแล้วโอนเงินเลยก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเพจนะครับที่เขียนว่าเก็บพระสมเด็จตามตำราที่ไม่ใช่ YouTube นะครับ ก็เป็นเพจก็ส่งข้อมูลมาในนั้นครับ เดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อไว้ก็อัพมาคราวนี้ ผมก็ลองคุยทาง ID สแกนนะครับว่าถ้าคนที่อยากจะทำบุญในตอนนี้ แล้วจะได้อะไรนะครับ เป็นคืออย่าเรียกว่าทำบุญเพื่อให้ได้นะครับถ้าทำบุญไปแล้วแล้วทางนี้เขาอยาก จะ เหมือนกับร่วมทำบุญด้วยนะครับก็คือ ไอ้คอร์สอบรมเนี่ยต้องบอกว่าการอบรมครับ เราเนี่ยจะต้องมีอบรมนะครับความรู้ทั้งหมดที่มีนะที่เอามาใช้ในทำมาตรฐานนั่นแหละที่ท่านดูไอ้ เรตติ้งทั้งหมดเนี่ยมาจากอะไรนะในการอบรมเนี่ยเราก็จะข้อมูลทั้งหมด พิมพ์พระจำนวนมหาศาลนะครับศึกษาพิมพ์พระศึกษาแม่พิมพ์นะครับ ศึกษามวลสารศึกษาเนื้อพระศึกษาประวัติศาสตร์นะครับรูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่เป็นเชิงทฤษฎีเนี่ยนะครับประมาณ12ชั่วโมง นะครับแล้วก็มีภาคปฏิบัติคือท่านก็สามารถที่จะใช้แลบแต่ต้องรอให้ที่เดียวสยามเปิดตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ไปตั้งแต่เมษาแล้วนะครับ เปิดขึ้นมานะครับก็ต้องใช้อุปกรณ์ว่าอุปกรณ์นะจะได้อบรมอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์นะก็มีทั้ง Fluorescence Scan นะครับดูเรียนรู้เลยวิธีใช้ยังไง ค่าต่างๆที่ตั้งมาเนี่ยตั้งมาเพื่ออะไรตรวจสอบอะไร ครับเรียนรู้ให้ละเอียดเลยนะครับมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ กล้องกำลังขยายสูง นะครับวิธี calibrate คือการสอบเทียบตัวของเครื่อง นะครับที่ fluorescence scan ทำอย่างไรเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่แม่นยำแล้วนะครับนี่เรื่องหนึ่ง กล้องมีวิธี calibrate ดูกำลังขยายของกล้อง วิธีการส่องวิธีการใช้อย่างไร เราจะสังเกตมวลสารสังเกตจากจุดไหนนี่ก็จะมีภาคปฏิบัติเลยนะครับ6ชั่วโมง นะครับซึ่ง6ชั่วโมงนี้ก็มีทั้ง บรรยายแล้วก็ต้องมีชั่วโมงที่จะต้องเก็บ นะครับเก็บเพื่อสอบภาคปฏิบัติอีกในการอบรม เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักที่ใช้เนี่ยครับเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่มีรายละเอียดที่พิเศษ มันก็ต้องมีการเปิดปิดไม่ให้อากาศเข้า มีกระบวนการทั้งหมดแล้วก็มีการ calibrate เครื่องชั่งจะ calibrate อย่างไรนะครับ ต่อมานะครับแม่เหล็กที่ใช้อย่างไรนะครับตรวจแบบไหนจะต้องวัดค่าแม่เหล็กเนี่ยกี่เกาก็จะมีวิธีการวัดนะครับเช็คอย่างไรอะไรที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานที่เราได้ระบุเราก็จะต้องเอามาตรฐานมาเรียนรู้กันเลยนะครับ นอกจากแม่เหล็กแล้ว เครื่อง density เครื่องเทียบความหนาแน่น เครื่องนี้นะครับ เรามี calibrate ด้วย ตุ้มน้ำหนักนะครับที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ calibrate ด้วยทองคำ นะครับ calibrate ด้วยทองคำด้วย วิธีการเพื่อจะหาความหนาแน่นของมวลสาร ที่เทียบนะครับกับ วัตถุที่มีอายุตั้งแต่โบราณไปถึงปัจจุบันเนี่ย เมื่อดูความหนาแน่นแล้วว่า มีความแตกต่างมีนัยยะสำคัญอย่างไรทั้งหมดก็จะมาประมวลเป็นองค์ประกอบครับ แล้วเทคนิคการใช้ fluorescence scan ในการตรวจแยกพระที่สร้างใหม่สร้างเก่า พระโบราณ กับพระโรงงานนะครับมันก็จะมีเทคนิคอีกซึ่งก็จะไปอยู่ในเกณฑ์ที่เราทำทั้งหมดนี้เราก็จะอบรมอย่างละเอียด วิธีการดูด้วยตาเปล่านะครับ นอกจากนี้นะครับการศึกษาพระเนี่ยนะครับเราก็ จะใช้ นอกจากรูปแล้วเนี่ยเครื่อง 3D สแกนครับสแกนแล้วก็มี 3D Printing ปริ้นออกมาเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่องค์จริงนะครับปริ้นออกมาเลยครับว่าเป็นองค์พระเพื่อมาศึกษาดูกันเลยครับ ว่าเอ๊ะลักษณะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพระที่แท้เราก็จะไม่กล้าจับนะครับ ส่วนพระที่ปริ้น 3D ออกมาเนี่ยผมก็กล้าเคาะกันได้ด้วยนะครับสบายๆนะครับเพราะว่าปริ้นออกมานะครับท่านก็จะได้ตรวจดูว่าเอ๊ะ ศึกษากันเลยลักษณะซุ้มเป็นยังไงอะไรยังไงความลึกความหนาความบางนะครับก็ไม่ต้อง กลัวว่าพระจะแตกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่เราจะใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมทุกเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การ ดูแบบด้วยตาเปล่าด้วยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งนี่แหละก็คือคอร์สที่ยังเรียนซึ่ง ท่านก็จะมีชั่วโมง ฝึกเนี่ย ประมาณหนึ่งนะครับอยู่ใน6ชั่วโมงนี้แหละไม่ใน6ชั่วโมงเนี่ยถ้าสถานการณ์ปกติ ทุกท่านสามารถเข้ามาใช้ชั่วโมงใช้เครื่องได้ใน6ชั่วโมงนั้น นะครับจะมาดู ท่านจะขนพระของท่านมาดูมาเช็คมาฝึกท่านทำได้เลยนะครับจองชั่วโมงกันเข้ามานะครับซึ่งก็จะอยู่ในค่าอบรมนะครับ โดยอันนี้เนี่ยผมก็เลยมีการคุยกติกานะครับ และทาง SD Scan ก็เห็นด้วยว่าในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำพระมารับรองได้บุคลากรก็ไม่พร้อม ตัวผมเองก็ไม่พร้อมมีความเสี่ยงสถานที่ก็ปิดอุปกรณ์ที่ใช้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโดยความคิดที่จะทำบุญบริจาคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากหลายส่วนส่วนหนึ่งเองเนี่ยทาง SD Scan เองเนี่ยเขาก็คุยกันมานานแล้ว นะครับว่าอยากทำนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าในเมื่อสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าทุกท่านทำบุญนะครับ ขั้นต่ำ500 บาท นะครับที่ไหนก็ได้จะมูลนิธิแพทย์พระมงกุฎก็ได้นะครับจะเป็น โรงพยาบาลในต่างจังหวัดก็ได้ เตียงสนามก็ได้เครื่องช่วยหายใจออกซิเจน หรือตัว Rapid Test นะครับในการทดสอบท่านทำบุญไปเลยนะครับถ้าอยู่ใน500 บาทส่งหลักฐานมาเราจะ นำรายชื่อท่านนะครับรายชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้าเป็นฐานข้อมูลสมาชิก นะครับแล้วก็ทาง SD Scan เนี่ยถ้าทำมา500ในคอร์สในการอบรมเนี่ยจำนวนนะครับ 18 ชั่วโมงเนี่ยนะครับพร้อมภาคปฏิบัติ ออกมานะครับก็จะมีใบรับรอง ในเกณฑ์มาตรฐาน ISO ที่ทำจากนั้นเนี่ยเราก็จะดำเนินการเนี่ยหาหน่วยงานภาครัฐ ดูแลในเรื่องของตัวของหลักสูตรนี้ด้วย ซึ่งช่วงโควิดมันก็ทำให้รายการติดต่อมันก็ล่าช้านะครับแต่เราก็จะดำเนินการนั่นแหละ ซึ่ง อันเนี้ย เขาก็ตั้งนะคอร์สอบรมไว้อยู่ที่ 10,000 บาท แต่ถ้าท่านทำบุญไป500 บาทนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเนี่ย 50% เหลือ 5,000 บาทก็คืออบรม 12 ชั่วโมงแล้วก็มีชั่วโมงภาคปฏิบัติชั่วโมงการใช้เครื่องทั้งหมดนะครับอีก 6 ชั่วโมง นะครับก็คือมาได้ตลอดเวลาจับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยใน 6 ชั่วโมงนั้นเนี่ยท่านก็สามารถมาใช้มาตรวจสอบมาฝึกได้ ในอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นการทำบุญตรงด้วยนะครับไม่ต้องมาทำบุญกับเรานะครับทำบุญตรงเหมือนเดิมเลย นะครับ500 บาท และเมื่อทำไปแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยทาง SD Scan เนี่ยก็จะนำฐานข้อมูลรายชื่อของท่านเนี่ย เดี๋ยวจะมาจับฉลากนะครับ ให้อบรมฟรีเนี่ย3 คน นะครับจับก็คือถ้าไม่ได้ถ้าคือเบื้องต้นเนี่ยเอามาเนี่ยก็ได้ส่วนลด 50% แล้วเหลือ 5,000 จากนั้นมารอลุ้นจับฉลากอีกนะครับก็จะได้ เป็น ฟรีนะครับในการอบรม ซึ่งการอบรมเนี่ยจะจัดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อทุกอย่างสงบแล้วนะครับแต่เงินของท่านเนี่ยได้ทำบุญไปแล้วแน่นอน500 บาทแล้วก็ได้เป็นสิทธิ์ในส่วนลดในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายนะครับถ้าใจอยากจะทำบุญอยู่แล้วนะครับเพราะทำบุญก็ทำบุญตรงอย่างที่บอกครับไม่ต้องมาผ่านทางนี้ทางนี้เป็นส่วนร่วมเท่านั้นเองนะครับ ที่จะช่วย ซึ่ง ต้องบอกว่า เราก็กระบวนการมันก็ไม่สามารถจะทำได้จริงๆนะครับเพราะว่า เครื่องก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ผู้ที่จะทำที่ทดสอบที่จะถ่ายมันก็ประเมินกันแล้วว่ามีความเสี่ยงนะครับ ตอนแรกหลายท่านก็ติดต่อมาว่า อยากจะมาพบอยากจะมาเจออยากจะส่งพระแต่สุดท้ายถึงส่งมาเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ ด้วยหลายๆองค์ประกอบนะครับแล้วที่บอกแล้วตัวผมเอง ก็มีการพบผู้ป่วยนะครับ ที่ใกล้ชิดนะครับในระยะเวลา14วันเนี้ยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าผมเองก็ถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็ ต้องขอบคุณในจิตใจของทุกท่านนะครับ ที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับทำไปก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อใดที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีกิจกรรมดีๆในอนาคตอีกนะครับก็ค่อยๆรอกันไปนะครับณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าทางดิสแกนก็ไม่พร้อมที่จะรับพระทุกท่านด้วยผมเองก็ไม่พร้อมด้วยพอรับแล้วก็ต้องไปเจอกันอีกมัน ถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงนะครับแต่เรายังดำเนินการต่อเท่ากับว่าเราเองก็ไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ นั้นมันก็จะสวนทางกับสิ่งที่เราอยากช่วยเพราะฉะนั้น ทำสิ่งไหนได้ทำไปก่อนเลย หลายท่านบอกแล้วถ้าเกิดผมบริจาคเป็นข้าวล่ะให้กับผู้ป่วยให้กับผู้ที่ลำบากก็ถ้าเกิดมีหน่วยงานรับและมีหลักฐานนะครับมูลค่าก็อยู่ประมาณ500 บาทเนี่ยก็ส่งมานะครับในเพจนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำราไม่ได้ใน YouTube นะครับ ก็ติดตามในนั้นละกันนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ งั้นตามการทำความดีนะครับ ไม่ต้องรอกัน การทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับมีคนที่ต้องการรอความช่วยเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขออภัยจริงๆในเรื่องของการที่จะ ทำบุญนะครับแล้วก็รับรองพระหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ต้องขอเลื่อนไปก่อนด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีต่อทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่รอบๆข้างผมด้วยนะครับ และหลายท่านด้วยซึ่งเราเห็นเคสผู้ป่วยมาแล้วเนี่ยอย่างใกล้ชิดอย่างตัวคุณสุภชัยเองนะครับที่เข้าโรงพยาบาลไปก็ ตอนนั้นก็ต้องถือว่า มีความเสี่ยงมากเพราะว่าเอ็กซเรย์ปอดมาขาวเลยนะครับนี่นะก็คุยนี่ก็อยู่20กว่าวันนะครับออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามนะครับ คลิปที่เห็นนั่นก็คลิป มาทำมาพักหนึ่งแล้วล่ะครับ ที่ตรวจที่อะไรที่ทำฐานข้อมูลเราไม่ได้ทำวันเพิ่งมาทำวันนี้เราก็ต้องทำมาก่อนที่ จะมีการตรวจ รับรองมาตรฐานนะทำเก็บเอาไว้นะครับแต่เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วว่ามันไม่ได้ จริงๆแล้วจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่ตัวเลขก็ไม่ได้ลดลงด้วยนะครับผู้ติดเชื้อเพราะเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะมีมากกว่าที่เห็นด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมท้ายคลิปจะมีคลิปที่ผมทดสอบ Rapid Test นะครับ ให้ท่านดูเผื่อท่านใดมีแล้วก็ได้ลองทดลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับและเป็นกำลังใจนะครับ จากคลิปนี้ท่านทำได้เลยนะครับทำได้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจเก็บภาพสมเด็จตามตำราแล้วส่งรายละเอียดมาครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้ำใจของคนไทยทุกคนที่ติดตามรายการครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นชุดตรวจแอนติเจนนะครับเราก็จะผมทดลองเองเลยครับนะฮะ เราจะได้มารู้กันว่า นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านก็อุปกรณ์นะมี นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าที่แหย่จมูก
มันเรียกว่าตัวอะไรสวอปหรือเปล่าตัวเนี้ย
ลับบิด
ไม่ใช่ละมั่วโอ้ อ่ะไปตัดต่อเอาแล้วกัน มา เราต้องลองกันเลย แล้วนี่เดี๋ยวค่อยแกะแล้วนี้ไปแย่ ขั้นตอนที่ทุกคน เป็นกังวลมากที่สุดก็คือ การแย่เข้าไปในจมูก นะครับ ครับพอแย่เข้าไปนะครับค่อยๆนะครับ จะไปสัมผัสนะครับจุดที่ทำให้เรารู้สึกซ่าๆคันๆจะจามนะครับตำแหน่งนั้นแหละครับไม่ต้องแรงครับเบาๆจากนั้นเราก็ค่อยม้วนหมุน 4-5 ทีช้าๆนะครับเพื่อให้เก็บตัวอย่างข้อมูลนะครับเข้ามาอยู่ใน ไม้ที่เราแหย่เข้าไปนะครับ ข้างนึง
โอ้พระโจ ดูไม่ค่อยเข้าเลย
โดนนะ
โอ้แย่เข้าไปให้ตรงรูด้วย
จากนั้นนะครับเราเอาไม้นะครับที่ได้ตัวอย่างจากในจมูกนะครับไปคนเข้าใน หลอดน้ำยานะครับที่ได้มานะครับ
ไม่ กล้าแล้วอ่ะ
คนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราปิดฝานะครับซึ่งฝาเนี่ยจะเป็นฝาที่สามารถ
เสร็จแล้วก็เอาใส่
เป็น
แล้วก็เอาใส่ใน
หลอดในการหยอดลงไปในตัวเทสนะครับ
เอามาเลยไหมอ่ะ
อย่าเพิ่ง กำลัง
ปิดฝาด้วย แล้วก็ต้องใส่เข้าไปในนี้ค่ะใส่ลงไปใน
ไว้
ตรงรู พ่อโจจะติดโควิดไหมอ่ะ
จับเวลา
รอกี่นาที15 ใช่ไหม
15 นาที
ต้องรอ15นาทีนะคะ
นะครับเราจะหยอดไปช่องสี่เหลี่ยมขวามือนะครับตามปริมาณที่คู่มือเขาบอกจาก
ขึ้นตัว C ไหม
ดูได้
นั้นน้ำจะกระจายไปช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าซ้ายมือนะครับคราวนี้ก็ต้องดูครับว่าถ้าเราเก็บตัวอย่างจากในจมูกมาถูก
เดี๋ยวจับเวลาให้ 15 นาทีใช่ไหม
ขีดสีแดงจะต้องขึ้นที่ตำแหน่ง C ครับ
ใช่
ขีดตั้งแล้วขึ้นตัว
นะครับแล้วรอ 15 นาทีถ้าขึ้นแค่
C รู้ว่าอะไรเหรอ
ตัว C
ขีดเดียวที่ตำแหน่ง C นะครับถ้าเป็น
ก็คือแปลว่าทำถูกวิธีแล้วก็ดูว่าตัว
ตัวเทสแบบนี้นะครับ
T จะ
นะ
เฮ้ย
ขึ้นไหม
ก็หมายความว่าเรา
ขึ้นตัว C แล้ว
ทำถูกวิธีแล้ว
ก็ไม่ติดเชื้อครับ
ขีดเดียวพอนะ
ถ้า2ขีดคือติดถ้าขีดเดียวคือไม่ติด
ใช่ครับ
ทำไมถึงขีดเลยอะ
รอ C เดียวแปลว่าเราทำถูกวิธีแล้วขึ้นมาขีดหนึ่งละ
อุ้ย จับเวลานะ15 แสงมันต่ำเกินพ่อโจ
โอเคครับตอนนี้กี่นาทีแล้วน้ำหอม
15 นาทีค่ะ 16 แล้วมั้ง16 นาที
16-17 นาทีแล้วนะครับเรามาดูผลกันครับนะครับผล ก็คือขึ้นแค่ตัว C อย่างเดียวนะครับตัว T ไม่ขึ้นก็แปลว่า ด้วยชุดตรวจชุดนี้นะหมายความว่าไม่พบเชื้อโควิดนะครับ